เราคงเคยได้ยินสำนวนไทยที่ว่าง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากใช่ไหมครับ แต่การที่ผมได้มาเจอเรื่องราวของกล้วยที่เพชรบุรี ทำให้ผมมีแนวคิดใหม่ และมีมุมมองใหม่ๆว่าการที่เราจะได้อะไรมาสักอย่าง เราต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของกล้วยที่อยู่ในมือของผมเนี่ยครับ ที่มันไม่ใช่กล้วยๆ
ก็สำหรับเรื่องกล้วยหอมทองนะครับของสหกรณ์การเกษตรท่ายางนะครับเราเป็นกล้วยหอมทองพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมนะครับแล้วก็เป็นกล้วยหอมทองที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศนะครับเป็นสหกรณ์การเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่สามารถ
ครับ
ส่งกล้วยเข้าประเทศญี่ปุ่นได้
เราต้องดูยังไงว่ามันมันดีครับพี่ว่ามันมันสวยมันอะไร
มันดูที่ลักษณะของกล้วยหอมทองครับเหมือนกล้วยหอมทั่วไปครับแต่ก็อาจจะยาวกว่านะครับแล้วก็ตรงปลายกล้วยเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าจุกนิดหนึ่ง
เป็นจุกนิดนึงใช่ไหมครับวันนี้คือเอกลักษณ์ของกล้วยหอมทอง
ตรงปลายนะครับ ของกล้วยหอมทองใช่ครับ
อ๋อครับมีจุกตรงนี้นะครับ
ชักสนุกแล้วครับ ก็เลยขอไปเป็นชาวสวนกล้วยกัน คราวนี้พี่ๆเขาจัดเต็มให้เราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพาไปตัดกล้วย ลองชิมอาหารคนเมืองเพชรแท้ๆ สุดยอดมากครับ
ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่าแล้วก็
ดึงปุ๊บนี่ตัดเลยนะป้า
อ่าตัดเลย
ตัดเลยนะครับ
อ่า
ก็คือจะจับอย่างนี้โอ้โห ก็อร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับสุดยอดของกล้วยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี่แหละแต่พอมาถึงเมืองเพชรแล้วเนี่ยก็ต้องมาที่นี่แหละครับเพราะเขาบอกกันว่าที่เนี่ยเป็นอยุธยาที่ยังมีชีวิตอยู่ พูดง่ายๆก็คือเป็นถิ่นที่รวบรวมตระกูลช่างศิลปะไทยและมันจะเกี่ยวยังไงกับกล้วยล่ะครับ เราจะไปชมกับสุดยอดงานฝีมือศิลป์นั่นก็คือช่างแทงหยวกที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีกันครับ
เดิมเนี่ยศิลปะการแทงหยวกก็คือถือว่าเป็นงานช่างอย่างหนึ่ง โดยเอาฝีมือในเรื่องของช่างเขียน ช่างแกะสลัก ช่างปั้น ช่างเขียนลายรดน้ำมาอยู่ในช่างแทงหยวกคนเดียว เพราะช่างแทงหยวกถือว่าเป็นช่างฝีมือที่มีความแม่นยำค่อนข้างจะสูงที่สุด ช่างฝีมือพวกเนี้ย
ครับ
จะไม่ค่อยได้รับการถ่ายทอด คนที่นำไปใช้ไม่ค่อยมี คนคิดว่าใช้เฉพาะงานงานงานอัปมงคลงานอวมงคลอย่างเดียวแต่โดยความเป็นจริงก็ใช้งานมงคลก็ได้
ครับ ครับ
นะโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือนำไปใช้ในงานมงคลค่อนข้างเยอะหน่อยงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะงานกาล่าดินเนอร์อะไรพวกนี้ก็คือไปประยุกต์ให้เห็นสภาพของการใช้งาน
แล้วกล้วยเนี่ยครับอาจารย์กล้วยที่นำมาแทงหยวกกล้วยเนี่ยมันคือต้องมาจากต้นกล้วยอะไรครับอาจารย์
ครับผม เดิมเดิมเป็นกล้วยที่หาได้ตามภูมิประเทศ
ครับ
ที่เรียกว่ากล้วยป่า
กล้วยป่า
เออกล้วยป่าเราไปอยู่ภูมิประเทศไหนก็จะไปหาวัตถุดิบตามพื้นที่นั้นๆ
ครับ
เช่นไปเจอกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยน้ำว้าไปเจอกล้วยกล้วยเล็บมือนางก็ใช้กล้วยเล็บมือนางไปเจอกล้วยหักมุกก็ใช้กล้วยมุกพวกนี้เป็นกล้วยที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเรียกว่ากล้วยกล้วยบ้านหรือหรือกล้วยป่า
ผมดูมาทั้งหมดแล้วอยากให้อาจารย์ลองสอนผมทำบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ ยินดีเลย อันดับแรกคือมีด การจับมีดให้จับให้อยู่ในอุ้งมือ
อุ้งมืออย่างเงี้ย
อ่าเหมือนกับแทง วิธีการจับมีดแทงหยวกจับนี้แล้วให้อยู่ในอุ้งมือแล้วข้อมือดิ่งลง การนั่งอย่านั่งพับเพียบให้นั่งคุกเข่าชัน
ครับผมอันนี้
อ่าอ้าวลองนึกถึงรูปหัวใจก่อน
รูปหัวใจครับ
อ้าวลองลองนึกถึงรูปหัวใจอ้าวแล้วลองแทงหยวกขึ้นลง
ครับ
ไม่ต้องเอามีดออกอ่าแทงทีเดียวให้เป็นรูปหัวใจเลย
ครับอ่า
นี่แหละ นี่แหละแทงหยวก
หัวใจครับหัวใจ
อ่าต่อไป
นั่งแทงกันไปหลายลายแล้วครับ แต่กบจูเนียร์มาทั้งที ก็เลยขอคิดแปลกกว่าคนอื่นเขาหน่อย
กบไลฟ์ไทยแลนด์ สิ่งที่เราคิดว่ามันง่ายนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ จนกว่าเราจะได้ลงมือทำและได้สัมผัสด้วยตนเองจากเหล่าผู้รู้ เหมือนอย่างเรื่องกล้วยที่เราต้องใช้ความตั้งใจและความประณีตอย่างถ่องแท้ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ศิลปะการละเล่นของชาติได้ และนี่แหละครับสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องกล้วยๆ มันมันเนี่ยเอ้ยมันปืนมันเล่นอย่างนี้นี่นี่ปืนปืนปั๊บปั๊บปั๊บนะมันไงเอ้าเอาโดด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 ดึงลงแล้ว เออ เสียรู้กูแล้ว